เมื่อวันที่ 3 เมษายน ปี 2557 มีฆาตกรรมโหดที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วสังคมไทยสำหรับคดีลูกชายคนเล็กตระกูลหอมชง อย่างนายกิตินันท์หอมชง หรือเต้ย อายุ 22 ปี ที่สั่งฆ่าพ่อแม่และพี่ชายยศร้อยตำรวจโทดับยกครัวคาบ้านพักย่านบางแค จากเหตุน้อยเนื้อต่ำใจและหวังฮุบสมบัติ แต่คดีดังกล่าวคลี่คลายลงได้ภายหลังจากที่นายสิริชัยเพิ่มพูนศักดิ์หรือป้อมมือปืนที่ก่อเหตุได้เข้ามอบตัวแต่โดยดีที่สน.สุทธิสารพร้อมกับยอมรับสารภาพทุกข้อหาและเปิดใจว่าไม่ทราบมาก่อนว่าลูกชายว่าจ้างให้ฆ่าครอบครัวตัวเองกรณีพันเอกวิชัยหอมชงอายุ 63 ปีนางวนิดาหอมชงอายุ 57 ปีภรรยาและลูกชายร้อยตำรวจโทธนัทพงศ์หรือธรรมนัสหอมชงอายุ 24 ปีหรือหมวดเติ้ลพนักงานสอบสวนสน.ตลิ่งชันถูกคนร้ายจ่อยิงเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมภายในบ้านเลขที่ 1279 ถนนกาญจนาภิเษกแขวงบางแคเหนือเขตบางแคกรุงเทพมหานครโดยมีนายกิตินันท์หรือเต้ยหอมชงอายุ 22 ปีลูกชายคนเล็กเดินทางมาดูที่เกิดเหตุพร้อมเพื่อนนายศักรินทร์พันธกุลอายุ 22 ปีให้การว่าขณะเกิดเหตุไปอาศัยอยู่บ้านนายศักรินทร์โดยพบร้อยตำรวจโทธนัทพงศ์ครั้งสุดท้ายขณะนั่งกินข้าวกันที่ห้างเดอะมอลล์บางแคเมื่อคืนวันที่ 2 เมษายนหลังจากนั้นแยกย้ายกันกลับเบื้องต้นชุดสืบสวนสงสัยนายกิตินันท์จึงเชิญตัวไปสอบสวนอย่างเคร่งเครียดที่สน.หลักสองพร้อมทั้งตรวจสอบประเด็นที่ดินมรดกซึ่งอยู่ติดกับห้างเดอะมอลล์บางแคมูลค่ามหาศาล 10 นาฬิกาของวันที่ 4 เมษายน 2557 บรรยากาศบริเวณบ้านเลขที่ 1279 ถนนกาญจนาภิเษกแขวงบางแคเหนือเขตบางแคกรุงเทพมหานครจุดเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.หลักสองกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 9 และกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหมุนเวียนกันเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมขณะที่กำลังบางส่วนออกไปสอหาเบาะแสคนร้ายจากกล้องวงจรปิดตามห้างร้านและบริษัทละแวกใกล้เคียงโดยไม่มีผู้ใดยอมให้รายละเอียดหรือให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอ้างว่าเป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่จะเป็นผู้เปิดเผยความคืบหน้าของคดีเองเนื่องจากไม่ต้องการให้ประเด็นการสอบสวนผิดเพี้ยนไป ที่สน.หลักสองพลตำรวจตรีชยุทธรัตนอุบลผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 พร้อมด้วยพันตำรวจเอกพงษ์อนันต์คล้ายคลึงรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 และพันตำรวจเอกบุญส่งนามกรรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 สั่งการให้พนักงานสอบสวนควบคุมตัวนายกิตินันหรือเต้ยหอมชงผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดตลอดทั้งคืนก่อนอนุญาตให้ออกจากห้องสอบสวนไปรับประทานอาหารนายกิตินันเผยว่าคดีนี้ความจริงเป็นเช่นไรตนขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ขอยืนยันว่าตนไม่ได้เป็นคนฆ่าพ่อแม่และพี่ชายอย่างแน่นอนเนื่องจากเกิดมาเคยยิงปืนแค่ครั้งเดียวสมัยเรียนร.ด.และไม่เคยยิงปืนสั้นเลยเมื่อเย็นวันที่ 2 เมษายนก็มีพยานยืนยันว่าตนกับพี่เติ้ลและเพื่อนอีกคนไปกินบะหมี่ที่ห้างเดอะมอลล์บางแคแล้วแยกย้ายกันตอน 5 ทุ่มโดยพี่เติ้ลมุ่งหน้ากลับบ้านส่วนตนกลับไปนอนบ้านเพื่อนที่ทำคณะสิงโตในซอยจรัญสนิทวงศ์ 13 ช่วงเที่ยงคืนครึ่งวันที่ 3 เมษายนพี่เติ้ลยังโทรศัพท์มาหาตนบอกว่าคืนนี้อย่าลืมดูถ่ายทอดสดฟุตบอลคู่เชลซีกับปารีสแซงต์แชร์กแมงตนยังพูดหยอกกลับไปว่าคงไม่ดูเพราะไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมโปรดแข่งนายกิตินันเล่าต่อไปว่าตนกับพี่เติ้ลสนิทกันมากไปกินเที่ยวเตะฟุตบอลด้วยกันตลอดที่ผ่านมาพี่เติ้ลและแม่ช่วยตนโกหกพ่อเรื่องออกจากมหาวิทยาลัยไม่ยอมเรียนต่อตั้งแต่ปี 2 ตบตาพ่อด้วยการออกมาใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์กลับเข้าบ้านเอาเสื้อผ้าไปซักทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แม่กับพี่เติ้ลให้เงินใช้ส่วนเรื่องฟิตเนสตนแค่คุยกับแม่เอาไว้ว่าอยากเปิดแม่เห็นดีด้วยแต่ยังไม่ให้เงินมาลงทุนประเด็นที่ดินมรดกของพ่อก็ไม่ถึง 40 ไร่มีประมาณ 24 ไร่มีพี่น้องทั้งหมด 6 คนแบ่งกันไปแล้วส่วนที่พ่อได้มาเพียง 3 ไร่ครึ่งติดอยู่ด้านหลังบ้านปัจจุบันให้บริษัทขนส่งสินค้าเช่าอยู่พ่อกับแม่มีรายได้จากค่าเช่าส่วนนี้แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาพ่อถูกญาติผู้หญิงกับสามีที่พักอยู่บ้านใกล้กันพาไปมอมเหล้าแล้วให้เซ็นโอนที่ดินให้กระทั่งแม่ไปฟ้องร้องกลับคืนมาได้คาดว่าน่าจะสร้างความโกรธแค้นให้ญาติคนนี้พอสมควรส่วนเรื่องอื่นสงสัยแม่รับหวยใต้ดินส่งต่อให้เจ้ามือรายใหญ่งวดละหลักแสนบาทอาจทะเลาะกับลูกค้าบ้างเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าร้อยตำรวจโทธนัทพงศ์เคยเล่าเรื่องขัดแย้งกับใครให้ฟังหรือไม่นายกิตินันตอบว่าพี่ชายเป็นตำรวจตนเชื่อว่าต้องมีปัญหาจากการทำงานอยู่แล้วแต่ไม่น่าจะถึงกับฆ่าแกงกันก่อนหน้านี้เคยมาเล่าเรื่องติดตลกให้ฟังว่าเคยทำคดีเพื่อนลูกนายทหารชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งและถูกเบ่งใส่แต่ก็ไม่มีอะไรส่วนข้อเท็จจริงที่มีเพื่อนตำรวจสน.ตลิ่งชันให้ข้อมูลว่าพี่เติ้ลโทรศัพท์ไปขอลางานเพราะวันนั้นกำลังเคลียร์เรื่องที่ดินกับญาติขอตอบตามตรงว่าตอนนั้นตนกับพี่ชายอยู่ด้วยกันที่ห้างเดอะมอลล์บางแคเพราะนอกจากหน้าที่พนักงานสอบสวนแล้วพี่เติ้ลยังต้องทำหน้าที่แกะเทปที่ฝ่ายสืบสวนแฝงตัวไปในที่ชุมชนอีกคิดว่าต้องการหยุดพักเลยอ้างว่ากำลังเคลียร์ปัญหาครอบครัวอยู่ ถามว่าตลอดคืนที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนถามอะไรบ้างนายกิตินันตอบว่าถามไปมาซ้ำเรื่องเดิมๆตำรวจบางคนพูดจาไม่ดีกับตนแต่ตนตอบได้คำเดียวคือไม่รู้เรื่องหลังเกิดเหตุมีเพื่อนแม่โทรมาบอกที่น้ำตาไม่ไหลเพราะช็อกมากส่วนเรื่องปืนของพี่เติ้ลที่ข่าวออกมาว่าหายไปจริงๆแล้วไม่ได้หายไปไหนตำรวจพบอยู่ในกระเป๋าสะพาย วางอยู่บนโต๊ะในห้องโถงโดยที่ปืนไม่ได้ผ่านการยิงสักนัดที่สำคัญตนถูกจับตรวจเขม่าวดินปืนแล้วตั้งแต่เมื่อคืนผลคือไม่พบเขม่าวดินปืนเพราะตนไม่ได้ทำอยากบอกผ่านสื่อมวลชนว่าถึงจะตกเป็นจำเลยของสังคมฐานฆ่าพ่อแม่และพี่ชายก็ไม่เป็นไรตนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมปัจจุบันเพราะพี่ชายรับราชการตำรวจส่วนผู้ที่ก่อเหตุหรือสมรู้ร่วมคิดอยากบอกว่าคงโกหกได้ไม่นานเดี๋ยวความจริงก็ปรากฏสุนัขที่บ้านไม่เคยเห่าคนแปลกหน้าประตูรั้วซึ่งห่างจากประตูเข้าบ้านประมาณ20 เมตรไม่เคยล็อกพ่อแม่ตนนอนกี่โมงเรื่องนี้มีแต่คนใกล้ชิดเท่านั้นที่รู้ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีทิติราชหนองหานพิทักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจตรีอิทธิพลพิริยะพินโยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 9กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจสน.หลักสองร่วมประชุมสรุปผลการสืบสวนใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงพลตำรวจโทคำรณวิทย์กล่าวว่าตนเร่งจัดชุดสืบสวนหลายชุดลงไปคลี่คลายคดีมอบหมายให้พลตำรวจตรีทิติราชและพลตำรวจตรีอิทธิพลเร่งติดตามจับกุมคนร้ายเพราะเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญก่อคดีอย่างโหดเหี้ยมตนได้แจกจ่ายงานให้ชุดสืบสวนแต่ละชุดให้เวลาทำงาน1 วันคดีคงจะคืบหน้าเรียกประชุมสรุปความคืบหน้าวันที่ 6 เมษายนตอนนี้ตั้งปมฆาตกรรมไว้หลายประเด็นทั้งขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องที่ดินการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตายประเด็นเกี่ยวข้องกับน้องชายรวมทั้งเรื่องชู้สาวต้องตรวจสอบให้ชัดเจนทุกประเด็นรายละเอียดต่างๆจากญาติพี่น้องที่อยู่ระหว่างเศร้าโศกทำให้การสอบรายละเอียดบางเรื่องยังไม่สมบูรณ์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวด้วยว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นยังไม่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์การตรวจสอบที่เกิดเหตุเชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุน่าจะมีไม่ต่ำกว่า2 คนส่วนคนร้ายรู้จักกับครอบครัวผู้ตายก็น่าจะเป็นไปได้เมื่อดูจากลักษณะการเข้าไปภายในบ้านที่สำคัญคนร้ายไม่มีการรื้อค้นและเอาทรัพย์สินโดยเฉพาะนางวนิดาผู้เสียชีวิตมีสร้อยคอสวมอยู่และปืนก็ไม่ได้เอาไปคนร้ายจึงไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์แต่เป็นเหตุอะไรที่คนร้ายแขนขนาดเข้าบ้านไปยิงทั้ง3คนยังไม่ทราบส่วนความขัดแย้งเรื่องที่ดิน 20 ไร่ตรงข้ามห้างเดอะมอลล์บางแคหรือไม่กำลังตรวจสอบอยู่เบื้องต้นเป็นที่ดินมรดกตนสั่งการให้ชุดสืบสวนไปหาข้อมูลที่กรมที่ดินว่ามีการแบ่งโอนให้ใครแล้วบ้างแบ่งโฉนดกันหรือทำพินัยกรรมปัญหาเรื่องที่ดินกับครอบครัวก็มีไม่มากประเด็นนี้ต้องขอตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณเผยว่าสาเหตุการเสียชีวิตของทั้ง3ศพเนื่องจากถูกกระสุนทำลายสมองศพของร้อยตำรวจโทธนัทพงศ์ถูกยิง2นัดเข้าที่ศีรษะระยะการยิงมากกว่า50เซนติเมตรส่วนศพของพันเอกวิชัยหอมชงถูกยิง2นัดเข้าที่ใบหน้าและบ่าเป็นการยิงระยะใกล้แต่ไม่ถึงกับจ่อยิงและศพนางวนิดาหอมชงถูกยิง1นัดเข้าที่ริมฝีปากซ้ายในระยะจ่อยิงกระสุนฝังในเศษกระสุนแตกกระจายแพทย์รวบรวมชิ้นส่วนกระสุนส่งให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบแล้วนอกจากนี้ในจำนวน3ศพนี้มี1ศพที่มีร่องรอยการต่อสู้พบบาดแผลฟกช้ำและแผลถลอกแต่ยังไม่ขอเปิดเผยเพราะอาจกระทบต่อการสืบสวนเบื้องต้นจากวิธีการยิงกับรอยบาดแผลคาดว่าไม่ใช่การยิงกันเองภายในครอบครัวก่อนฆ่าตัวตายน่าจะเป็นการกระทำของบุคคลภายนอกคนร้ายเพียงคนเดียวก็สามารถก่อเหตุได้สำหรับการตรวจสารเคมีในร่างกายว่ามีการวางยาหรือไม่ต้องรออีกสักระยะด้านพลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุน่าจะมีมากกว่า1คนจากพฤติกรรมคนร้ายน่าจะช่วยกันฆ่าโดยในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาด 9 มม.จำนวน 4 ปลอกหัวกระสุน 2 หัวตรวจสอบแล้วเป็นหัวกระสุนและปลอกกระสุนที่ยิงมาจากปืนกระบอกเดียวกันส่วนพฤติกรรมการใช้หมอนปิดปากกระบอกปืนนอกจากใช้ป้องกันเสียงแล้วยังใช้ในการป้องกันเลือดกระเซ็นด้วยจุดนี้จะต้องมาตรวจสอบปลอกกระสุนและหัวกระสุนจากฐานข้อมูลที่มีอยู่ว่าจะตรงกันหรือไม่ วันที่ 5 เมษายนนายกิตินันท์หอมชงลูกชายคนเล็กของตระกูลได้ยอมรับว่าเป็นผู้ว่าจ้างมือปืนมาสังหารคนในครอบครัวเหตุหวังมรดกรู้สึกว่าพ่อกับแม่ลำเอียงน้อยใจรักลูกไม่เท่ากันโดยมีนายสักกรินพันธุกุลเพื่อนชายคนสนิทคอยช่วยวางแผนจ้างวานคนร้ายให้บุกเข้าไปยังบ้านหลังดังกล่าวอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ควบคุมตัวนายกิตินันและนายสักกรินเพื่อนชายคนสนิทเอาไว้แล้วและอยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ต้องหาที่เหลือซึ่งยังไม่ทราบชื่ออีก2รายเชื่อว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุครั้งนี้ก่อนหลบหนีไปพร้อมกับอาวุธปืนขนาด 9 มม.และได้รับค่าเดินทางจากนายกิตินันไปเพียง 10,000 บาทสำหรับใช้ในการหลบหนีโดยได้มีการตกลงกันว่าถ้างานสำเร็จและเรื่องเงียบลงจะนัดรวมตัวเพื่อให้ค่าตอบแทนอีกก้อนหนึ่งกระทั่งวันที่ 6 เมษายนเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายฉลาดเที่ยงธรรมหรือป๊อตและนายสุรพงษ์ชูพันธ์หรือจ่าแอล2 ใน 3 ผู้ต้องหาที่ร่วมกันเป็นธุระจัดการสังหารคนในตระกูลหอมชงแต่ยังเหลือนายสิริชัยหรือป้อมเพิ่มพูนศักดิ์มือปืนผู้ลงมือยิงอีก1คนที่ยังหลบหนีอยู่ทำให้ตำรวจตั้งค่าหัวรางวัลนำจับ 500,000 บาทจนกระทั่งวันที่ 7 เมษายนนายสิริชัยทนแรงกดดันไม่ไหว ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจญาติไม่ปักใจเชื่อลูกชายคนเล็กสั่งฆ่าครอบครัวนายประวิตรบุญกระพือน้าชายของนายกิตินันยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของหลานชายที่ตกเป็นผู้ต้องหาเพราะหลานเป็นที่รักครอบครัวส่วนผลประโยชน์เรื่องมรดกที่ดินนั้นทางพ่อแม่ได้แบ่งให้หลานๆทั้งสองคนโดยเท่าๆกันและเรื่องการจ้างวานมือปืนมาฆ่าพ่อแม่และพี่ชายนั้นเท่าที่พูดคุยกับนายกิตินันไม่เคยบอกว่าเป็นคนบงการเพราะนายกิตินันนั้นไม่มีเงินแต่มือปืนออกมาบอกว่าจะให้ทั้งเงินสดและรถยนต์นั้นหลังจากเสร็จงานแล้วขณะที่ประเด็นการสังหารครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงยืนยันข้อสันนิษฐานเดิมเนื่องจากนายกิตินันรู้สึกน้อยใจและโกรธเคืองที่ครอบครัวมักนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับพี่ชายประกอบกับต้องการทรัพย์มรดกของครอบครัวหลังพบว่าบิดามีทรัพย์สินเป็นที่ดินกว่า4 ไร่มูลค่าหลายร้อยล้านบาทและมีเงินฝากจำนวนหลายสิบล้านบาทเช่นกันส่วนข้อสงสัยที่ญาติของครอบครัวหอมชงยังแคลงใจไม่ปักใจเชื่อว่านายกิตินันจะว่าจ้างมือปืนมาสังหารพ่อแม่นั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าดำเนินการสอบสวนไปตามพยานหลักฐานที่มีไม่ได้ใช้ความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ในการไขคดีดังกล่าวโดยยืนยันว่าเป็นการปิดคดีอย่างสมบูรณ์ซึ่งสามารถติดตามอาวุธปืนของกลางกลับมาได้และมือปืนก็ให้การรับสารภาพว่าได้ใช้ปืนก่อเหตุยิงทั้ง3ส่วนแรงจูงใจเชื่อว่านายกิตินันบุตรชายคนเล็กของครอบครัวซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างเพราะคาดหวังว่าหากพ่อแม่และพี่ชายเสียชีวิตจะได้รับมรดกในอนาคตโดยนำที่ดินไปขายหลังคดีเงียบต่อมาพนักงานสอบสวนสน.หลักสองได้ส่งสำนวนยื่นฟ้องผู้ต้องหาทั้ง5คนมายังสำนักงานอัยการคดีอาญาธนบุรีซึ่งทั้ง5คนไม่ได้ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมในชั้นพนักงานอัยการจากนั้นอัยการได้พิจารณาสำนวนก่อนที่จะส่งสำนวนยื่นฟ้องทั้ง5คนเป็นจำเลยต่อศาลอาญาธนบุรีซึ่งแต่ละคนจะแจ้งข้อกล่าวหาต่างกันอย่างกรณีของนายกิตินันหรือนายสักกรินจำเลยที่1กับที่2นั้นมีข้อหาร่วมกันจ้างวานฆ่าโดยศาลได้นัดสืบพยานโจทก์จำเลยทว่าทุกคนให้การรับสารภาพในชั้นศาลยกเว้นนายกิตินันยังให้การปฏิเสธ 20 มีนาคม 2558 ศาลอาญาธนบุรีอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำ 2277/2557 ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาธนบุรี 2 เป็นโจทยื่นฟ้องนายกิตินันหรือเต้ยหอมชงนายสักกรินหรือก๊อฟพันธกุลนายฉลาดหรือป๊อตเที่ยงธรรมนายสุรพงษ์หรือแอดชูพันธ์และนายสิริชัยหรือป้อมเพิ่มพูนศักดิ์เป็นจำเลยที่ 1-5 ในฐานความผิดใช้ให้ฆ่าบุพการีร่วมกันฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันลักทรัพย์มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนของบุคคลอื่นที่ได้รับใบอนุญาตให้มีไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันพาอาวุธปืนไปในตัวเมืองและที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและไม่ได้รับอนุญาตฝ่าฝืนข้อกำหนดตามประกาศพรบความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโจทก์ฟ้องว่าเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2557 เวลากลางวันถึงวันที่ 3 เมษายน 2557 เวลาคืนก่อนเที่ยงต่อเนื่องกันจำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นบุตรของพันเอกวิชัยหอมชงและนางวนิดาหอมชงบิดามารดาได้ร่วมกับจำเลยที่ 2 จ้างวานให้จำเลยที่ 3-5 ฆ่าพันเอกวิชัยและนางวนิดารวมทั้งร้อยตำรวจโทธรรมนัสหอมชงพี่ชายของจำเลยที่ 1 โดยจำเลยที่ 3-5 ร่วมกันใช้ปืนพกออโตเมติกขนาด 9 มม. ยิงพันเอกวิชัยบริเวณใบหน้าและลำตัวอย่างละ 1 นัดยิงนางวนิดาบริเวณใบหน้า 1 นัดและยิงศีรษะของร้อยตำรวจโทธรรมนัส 2 นัดจนถึงแก่ความตายสมดังเจตนาของจำเลยทั้ง 5 ที่ฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นอกจากนี้จำเลยที่ 3-5 ยังได้ร่วมกันปล้นเอาทรัพย์สินเป็นเงินสด 53,000 บาทของร้อยตำรวจโทธรรมนัสไปโดยในการปล้นดังกล่าวจำเลยที่ 3-5 ได้ร่วมกันใช้กำลังประทุษร้ายทำให้ผู้เสียชีวิตถึงแก่ความตายเหตุเกิดที่แขวงห้วยขวางเขตดินแดงและแขวงบางแคเหนือเขตบางแคกรุงเทพมหานครเกี่ยวพันกันโดยในชั้นสอบสวนและในชั้นศาลจำเลยที่ 1 ให้การปฏิเสธส่วนจำเลยที่ 2-5 ให้การรับสารภาพศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานประกอบคำรับสารภาพของจำเลยที่ 2-5 แล้วเห็นว่าจำเลยทั้ง 5 กระทำความผิดตามฟ้องพิพากษาว่าจำเลยที่ 1 มีความผิดฐานใช้ให้ฆ่าบุพการีและร่วมกันใช้ให้ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนลงโทษประหารชีวิตสถานเดียวส่วนจำเลยที่ 2 มีความผิดฐานร่วมกันเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิดฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนให้ประหารชีวิตและฐานใช้ให้ผู้อื่นร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนจำคุก 3 ปีแต่จำเลยรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งให้จำคุกจำเลยที่ 2 ตลอดชีวิตส่วนจำเลยที่ 3 มีความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนลงโทษประหารชีวิตและมีความผิดฐานมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองจำคุก 1 ปีฐานร่วมกันพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะและร่วมกันฝ่าฝืนประกาศพรบความมั่นคงจำคุก 6 เดือนแต่ให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งจำคุกจำเลยที่ 3 ไว้ตลอดชีวิตส่วนจำเลยที่ 4 และ 5 มีความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนพิพากษาลงโทษประหารชีวิตและความผิดฐานมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองจำคุก 1 ปีฐานร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะและร่วมกันฝ่าฝืนประกาศพรบความมั่นคงจำคุก 6 เดือนและความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนจำคุกคนละ 3 ปีแต่จำเลยที่ 4 และ 5 ให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งคงเหลือจำคุกตลอดชีวิตพร้อมริบของกลางและให้จำเลยที่ 2 จำเลยที่ 4 และจำเลยที่ 5 ร่วมกันชดใช้คืนเงินสด 53,000 บาทให้กับทายาทของร้อยตำรวจโทธรรมนัสด้วยส่วนคำขออื่นให้ยกฟ้อง